สบายดีทุกคนเมนี่เดี๋ยวฟกซิมาแ h a วิธีเบึ่งรหัสไวไฟโดยที่ว่าเขาเคยเสียมต่อรหัสไวไฟแล้วแต่ว่าเขาบูจืจอรหัสหรือว่าเขาไปเส่อมต่อกับไวไฟมู ood, แล้วเขาเก่งใจมูบุยักทำร,รหัสอีกเนาะก็มีวิธีดังนี้เขาเข้าไปตั้งคา่าเลยหรือว่าเซตติ้งเนาะหลังจากนั้นเขาเข้าไปเ,าเส่อมตอ่อหรือว่าบอนคอนิกไวไฟเนาะเข้ามาปุ๊บกันที่เห็นไวไฟที่ว่าเขากำลังเสียมต่ออยู่เนาะ ให้สังเกตเบิงเบื้องขั้วมือของรหัสไวไฟหรือว่าข้องซื้อไวไฟเนาะก็สิมีเป็นกาวงแหวนหรือเป็นกากลนจักนี่เขาก็คลิกเข้าไปเลยหลังจากนั้นให้เบิงมาลุมสุดด้านซ้ายมือเ <c oughs> <c oughs> บิงลุมสุดของด้านซ้ายมือเนาะสิมี qr code เอาคลิกใส่ qr code เลยหลังจากที่ว่าเขาคลิกใส่ qr code แล้วให้เขาแคปเอา แคปเอาหน้าจอของ QR code นี้หลังจากนั้นเขาไปเปิดโปรแกรมยูไลหลังจากที่ว่าเขาแคปเอา QR code แล้วเนาะวันนี้เขาก็มาเปิดยูบอลสแกน QR code หรือว่าบอลอา่าบอลสแกนบใดบอ,นดบอนหนึ่งก็ได้เนาะเกี่ยวกับอันนี่นะเกี่ยวกับบอนสแกน QR code ยู่บอกว่าจะเป็นไลน์จะเป็นวีแชทจุใส่ก็ได้เขาก็สามารถเปิดได้นี่หลังจากที่เขาเปิดได้ปุ๊บเขากลับเปิดมาเลยเห็นบห ทางถึงสังเกตเบิงกสิมีรหัสไวไฟอยู่ทางถึงนี่เลยตัวนี้เป็นวิธีเบิงรหัสไวไฟแบบง่ายๆเนาะสำหรับโทรศัพท์มือถือสำหรับวิธีเบิง Wi-Fi ก็มีแต่ซ้ำนี้เนาะง่ายๆเลยสำหรับการเบิง Wi-Fi ในโทรศัพท์ถ้าผู้ใดรู้สึกว่ามักหรือว่ารู้สึกวา่าเป็นประโยชน์กับฝากแชร์ตอ่อและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ like, share, ให้ฟุกเดเดอร์